คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตร วิ่งบนนะครับ วิ่งบนมีดวงดาวหนึ่งดวงกำกับด้านบนนะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเทียบตัวเลขนะครับ โดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่ 1 พฤศจิกายน 63 สถิติ จาก 32 งวดนะครับ เข้าต่อเนื่องนะ เข้าต่อเนื่องเป็น 33 งวดครับ ขออนุญาตเปลี่ยนตัวเลขนะครับ อันนี้คือเข้าจริงทั้งหมดนะครับ ในทุกการคำนวณที่เราแสดงให้ดูนะครับ เป็น สักครู่ นะครับ โอเค เป็น 33 งวดนะครับ 33 งวดติดนะครับ อย่าลืมสำคัญกดติดตามนะครับ คุณจะได้รู้ทุกสูตรของการคำนวณ ผมจะลงสูตรจำนวนมากให้คุณได้ตัดสินใจนะครับ สูตรไหนที่เด่นผมจะลงก่อนนะครับ โอเค เรามาดูนะครับในส่วนวิธีการคำนวณกันก่อนนำเอาไปใช้ครับ
1 พฤศจิกายน 63 นะครับ ที่ออก 506 404 2 ตัวล่างออก 40 นะครับ เราใช้ในส่วนของหลักแสน บวกด้วยหลักหมื่นรางวัลที่ 1 ซึ่งคูณด้วย 3 บวกด้วยหลัก 10 ล่างคูณด้วย 2 บวกด้วย 10 หน้าครั้งที่ 1 ครับ บวกด้วย 10 หน้าครั้งที่ 2 ซึ่งคูณด้วย 2 ครับ บวกด้วย ร้อยหลังครั้งที่ 1 ครับ 10 หลังครั้งที่ 1 ครับ บวกด้วย 10 หลังครั้งที่ 2 ครับ 5 บวกด้วย 3 คูณ 0 ก็คือบวกด้วย 0 บวกด้วย 4 2 8 บวกด้วย 8 บวกด้วย 5 ครับ บวกด้วย 9 2 18 บวกด้วย 8 ครับ บวกด้วย 2 ครับ บวกด้วย 4 ครับ บวกด้วย 6 ครับ บวกรวมกันได้เท่ากับ เท่าไหร่เอ่ย ได้เท่าไหร่ครับ กดเครื่องคิดเลขได้นะครับ ฝึกคำนวณไปด้วยกันได้ 38ปะ38 38นำค่าหลังมาบวกครับ 38 39 40 41 ใส่ 1ครับนำค่าหลังมาวาง
1บวก7คงที่เป็น8 8บวก5คงที่เป็น8 9 10 11 12 13 ใส่3ครับได้เลขวิ่ง183ครับ183นะครับเรามาดูนะครับ16พฤศจิกายนออก661ครับ661นะครับเลข1เข้ามาตำแหน่งของ หลักหน่วยรางวัลที่1ครับ16พฤศจิกายน63คำนวณวิ่งบนได้2 9 2 9 4ครับ2 9 4เลข9กับเลข4ครับเข้ามาครบ3ตัวบนรางวัลที่1นะครับเข้ามาครบเลยนะ ต่อมาครับ1ธันวาคม63คำนวณวิ่งบนออกมาได้305ครับ305นะ305เลข3กับเลข0เข้ามาครบเลยครับ303ในงวดถัดมาครับ16ธันวาคม63คำนวณวิ่งบนออกมาได้850ครับ850เรามาดูนะครับ850เรามาดูครับ850เลข8เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่1ครับ30ธันวาคม63คำนวณวิ่งบนได้961ครับ961นะเรามาดูครับ17มกราคมออก64ออก4 395ครับ เลข9ครับเข้ามาตำแหน่งของหลัก10รางวัลที่1ครับ17มกราคม64คำนวณวิ่งบนออกมาได้072 072นะเรามาดูครับ072 1กุมภาพันธ์64ออก307เลข0กับเลข7เข้ามา2ตัวบนเลยครับ1กุมภาพันธ์64คำนวณวิ่งบนออกมาได้เลข638 638นะเรามาดูครับ638 638เลข6เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่1ครับเลข3เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่1ครับ16กุมภาพันธ์64คำนวณวิ่งบนออกมาได้305ครับ305เรามาดูนะ305เลข3เข้ามาหลัก10รางวัลที่1ครับเลข5เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่1ครับ1มีนาคม64คำนวณวิ่งบนออกมาได้416ครับ416ครับเรามาดูนะ416เลข4เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่1ครับ16มีนาคม64คำนวณวิ่งบนออกมาได้072ครับ072ครับเรามาดูนะ0 072ครับเลข2เข้ามาหลักร้อยครับเลข7เข้ามาหลัก10ครับเลข0เข้ามาครบเลยครับ2 0 270ครับ1เมษายน64คำนวณวิ่งวนออกมาได้850 850ครับเรามาดูนะ850เลข8เข้ามาหลัก10รางวัลที่1ครับวิ่งเข้ามา16เมษายน64คำนวณวิ่งวนออกมาได้2 749ครับ749นะครับเรามาดู749 2พฤษภาคม64ออก272เลข7เข้ามาตำแหน่งของหลัก10รางวัลที่1ครับ2พฤษภาคม64คำนวณวิ่งวนออกมาได้749ครับ749นะเรามาดูครับ749 749 เลข 7 เข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ เลข 9 เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 16 พฤษภาคม 64 คำนวณวิ่งวนออกมาได้เลข 749 เช่นกัน 749 ครับ เรามาดู 749 เลข 7 เข้ามาหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ เลข 9 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 1 มิถุนายน 64 คำนวณวิ่งวนออกมาได้ 850 850 นะครับ เรามาดูนะครับ 850 เลข 8 ครับ เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 16 มิถุนายน 64 คำนวณวิ่งวนออกมาได้ 749 ครับ 749 นะ เรามาดูครับ 749 เลข 7 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 1 กรกฎาคม 64 คำนวณวิ่งบนออกมาได้เลข 749 ครับ 749 เรามาดูครับ เลข 7 เข้ามาวิ่งเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 16 กรกฎาคม 64 คำนวณวิ่งบนออกมาได้เลข 183 ครับ 183 เรามาดูครับ 183 นะ เลข 1 เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 1 สิงหาคม 64 คำนวณวิ่งวนออกมาได้ 527 527 นะครับ เรามาดูครับ 52 สักครู่ครับ 527 เลข 7 ครับ เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 เลข 5 เข้ามาหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ 16 สิงหาคม 64 คำนวณวิ่งวนออกมาได้ 527 527 ครับ เรามาดูนะ เลข 5 เลข 7 เข้ามาหลัก 10 ครับ เลข 5 เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 1 กันยายน 64 คำนวณวิ่งวนออกมาได้เลข 961 961 ครับ เรามาดูนะ 961 เลข 9 ครับ เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 16 กันยายน 64 คำนวณวิ่งวนออกมาได้เลข 416 ครับ 416 นะ เรามาดูครับ 416 เลข 1 เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อย แล้วก็หลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 1 ตุลาคม 64 คำนวณวิ่งวนออกมาได้เลข 183 183 ครับ เรามาดูนะ 183 เลข 3 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 16 ตุลาคม 64 คำนวณวิ่งวนออกมาได้เลข 850 850 ครับ เรามาดู เลข 0 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 1 พฤศจิกายน 64 คำนวณวิ่งวนออกมาได้เลข 183 183 ครับ เรามาดูนะ 183 ครับ เรามาดู เลข 1 เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 16 พฤศจิกายน 64 คำนวณวิ่งวนออกมาได้เลข 638 ครับ 638 1 ธันวาคม 64 ครับ ออก 258 เลข 8 เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 1 ธันวาคม 64 คำนวณวิ่งวนออกมาได้เลข 294 294 นะ เรามาดูครับ 294 294 เลข 2 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 16 ธันวาคม 64 คำนวณวิ่งวนออกมาได้เลข 072 072 30 ธันวาคม 64 ออก 819 068 2 ตัวล่าง 36 ครับ เลข 0 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 30 ธันวาคม 64 ครับ เรามาดูกันหน่อย 8 บวกด้วย 1 คูณ 3 บวกด้วย 3 บวกด้วย 3 2 6 บวกด้วย 6 บวกด้วย 9 บวกด้วย 7 2 14 บวกด้วย 4 บวกด้วย 5 บวกด้วย 4 บวกด้วย 1 เท่ากับ 40 เท่ากันไหมครับ 40 ไหม 40 40 บวก 3 เป็น 43 ใส่ 3 3 บวก 7 เป็น 10 ใส่ 0 0 บวก 5 ได้ 5 นะครับ 30 ธันวาคม 64 คำนวณวิ่งบนได้ 305 ใช่ไหมครับ เรามาดูนะครับ 17 มกราคมออกอะไร 17 มกราคม 65 ครับ ออก 885 159 2 ตัวล่างออก 92 นะครับ เลข 5 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ นะครับ เข้าต่อเนื่องนะ ต่อมาครับ 17 มกราคม 65 ครับ เราคำนวณต่อนะครับ ต่อยอด 8 บวกด้วย 8 1 8 8 2 6 8 3 24 บวกด้วย 4 บวกด้วย 9 2 18 บวกด้วย 8 บวกด้วย 3 บวกด้วย 8 2 16 บวกด้วย 6 บวกด้วย 5 บวกด้วย 2 บวกด้วย 1 บวกรวมกันได้เท่าไหร่ครับ ได้เท่ากับ เอาผลรวมก่อนนะครับ ได้ 37 ไหม ได้เท่าไหร่อ่ะ ให้มันเหมือนกันแป๊บนะครับ อ่ะ 37 ไหม 37 37 บวก 3 37 38 37 38 39 40 40 ใส่ 0 0 บวก 7 คงที่ได้ 7 7 บวก 5 คงที่ 7 8 9 10 11 12 ใส่ 2 นะครับ 1 กุมภาพันธ์ครับ ออก 944 038 2 ตัวล่างออก 30 นะครับ 308 ครับ เลข 0 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ เห็นไหมครับ ต่อมาครับ 1 กุมภาพันธ์ครับ 1 กุมภาพันธ์ 65 นะครับ ออก 344 944 308 2 ตัวล่างออก 2 ตัวล่างออก 30 นะครับ 3 ตัวหน้าออก 942 061 3 ตัวหลังนะครับ ออก 509 485 ครับ เรามาดูนะครับ 9 บวกด้วย 4 3 12 บวกด้วย 2 ครับ บวกด้วย 3 2 6 บวกด้วย 6 ครับ บวกด้วย 4 ครับ บวกด้วย 6 2 12 บวกด้วย 2 ครับ บวกด้วย 5 ครับ บวกด้วย 0 ครับ บวกด้วย 8 ครับ ได้ผลรวมเท่าไหร่ครับ ช่วยผมคำนวณด้วยนะครับ ได้เท่ากับ เท่าไหร่ครับ 36 ครับ ใช่ไหมใช่ไหมกดเครื่องคิดเลขด้วยนะครับ 36 36 บวก 3 36 37 38 39 39 ใส่ 9 ครับ 9 บวก 7 คงที่ 9 10 11 12 13 14 15 16 เป็น 16 ครับ 6 บวก 5 คงที่ 6 บวก 5 เป็น 11 ครับ ได้เลขวิ่งมาแล้วครับ 961 ครับ 17 กุมภาพันธ์ 65 ครับ ออก 098 597 2 ตัวล่างออก 57 นะครับ 597 ใช่ปะ597 นี่ครับ เลข 9 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 รางวัลที่ 1 นะครับ เข้าต่อเนื่องนะครับ ต่อมาครับ 17 กุมภาพันธ์ 65 ครับ เรามาดูกันนะครับ เพื่อเดินต่อนะครับ โอเค 0 บวกด้วย 9 3 27 9 1 9 9 2 18 9 3 เท่าไหร่9 3 9 2 18 9 20 21 22 23 24 25 26 27 บวกด้วย 7 เข้าไปครับ บวกด้วย 5 2 10 บวกด้วย 0 บวกด้วย 4 ครับ บวกด้วย 8 2 16 บวกด้วย 6 ครับ บวกด้วย 8 ครับ บวกด้วย 1 ครับ บวกด้วย 9 ครับ ได้ผลรวมเท่าไหร่ครับ เอาผลรวมมาครับ ผลรวมมาเลย กดเครื่องคิดเลขครับ ได้เท่ากับ 35ไหมเท่ากันไหมทวนด้วยนะครับ35 35 ครับ บวกด้วย 3 คงที่ครับ 35 บวก 3 เป็น 38 ใส่ 8 ครับ ใส่8นะครับ8เสร็จแล้ว8บวกด้วย7คงที่ครับเป็น15ใส่5ครับ5บวก5คงที่เป็น10ใส่0ได้เลขวิ่ง8 5 0นะครับ1มีนาคม65ครับออก061 905 2ตัวล่างออก07ครับ นี่ครับเลข5กับเลข0ครับมา2ตัวเลย ตอนแรกคิดว่าจะไม่เข้าเนาะเข้ามาจริงๆมาเข้ามา2ตัวบนเลยครับ05นะครับเข้ามาหลัก10กับหลักหน่วยครับ1 <coughs> มีนาคม65ครับ061 905 2ตัวล่างออก9 07นะครับ0บวกด้วย6 38บวกด้วย8ครับ บวกด้วย0คูณ2บวกด้วย0ครับบวกด้วย3เข้าไปครับ บวกด้วย3 2 6บวกด้วย6ครับ บวกด้วย2ครับ บวกด้วย3ครับ บวกด้วย9ครับบวกรวมกันได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ช่วยผมกดเครื่องคิดเลขนะ ได้เท่ากับ เท่าไหร่ครับ31ไหม เท่ากันไหม31บวก3ครับเป็น34ใส่4ครับ4บวก7เป็น11ใส่1ครับ1บวก5เป็น6ครับ ได้416ครับ16มีนาคม65ครับออก737 8 6 7 2ตัวล่างออก03นะครับ เห็นไหมครับเลข6ครับเข้ามาตำแหน่งของหลัก10จริงนะครับที่เราคำนวณกันก่อนหน้านี้16มีนาคม65ครับ7 3 7 8 6 7 2ตัวล่างออก03นะครับเรามาดูครับ7บวกด้วย3คูณ3เป็น9บวกด้วย9เข้าไปนะ บวกด้วย0คูณ2บวกด้วย0เข้าไป บวกด้วย4ครับ บวกด้วย8 2 16บวกด้วย6เข้าไปครับ บวกด้วย9ครับ บวกด้วย8ครับ บวกด้วย8อีกครั้งครับได้เท่าไหร่ครับเอาผลรวมได้เท่าไหร่ได้เท่ากับ นะครับ เท่าไหร่ครับ51ไหม นะครับ51 50 51บวก3 51บวก3เป็น54ครับใส่4 51บวก3เป็น4 4บวก7เป็น11ใส่1ครับ1บวก5เป็น6ครับ ได้เลขวิ่ง4 1 6ครับ โอเคนะ ก็ว่ากันไปตามสถิตินะครับ อันนี้เป็นสูตรของวิ่งบนมีดวงดาวหนึ่งดวงกำกับด้านบนเดินต่อเนื่องนะครับ33งวดติดนะครับเอาไว้ดูเป็นไกด์นำทางนะครับกดติดตามสำคัญเลยมันมีสูตรหลายสูตรให้คุณนำไปพิจารณาและนำไปเปรียบเทียบครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งปันแก่เพื่อนลง Facebook ของท่านครับถ้าชื่นชอบ ก็เลือกนำมาใช้นะครับ อยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับสวัสดีครับ